Favipiravir นั้นก็เป็นยาที่เคลมได้ว่าเป็นยาตัวเดียวที่มีความหวังในการรักษา Covid-19 ซึ่งเรานำเข้ามา แต่วันนี้เราก็ได้ประกาศความสำเร็จว่าเราได้สังเคราะห์เองได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นความท้าทายของเราเองก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง scale up ให้จับต้องได้ว่าเราไม่ได้เป็นการวิจัยเพื่อขึ้นหิ้งอย่างเดียว
เป็นที่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สำหรับกระทรวงอวนะครับ เราได้ร่วมมือกันนะครับ จนในที่สุดก็ผลิตสารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรม Active Pharmaceutical Ingredients หรือ เอ พี ไอ นะครับ ที่จะนำไปสู่การสร้างยาผลิตยา ยานี้ก็คือยา Favipiravir นะครับซึ่งใช้สำหรับการต้านไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ อันนี้มันจะช่วยลดรายจ่ายของประเทศไปเยอะนะครับ ก็จะทำให้เราลดค่าที่จะต้องไป import ยามา และนอกจากนั้นเรายังจะ export ได้ด้วย
การทำงานต่างๆนะครับเราก็เชิญอย.มาร่วมให้ความเห็นตั้งแต่ต้นเพื่อให้แน่ใจว่ากระบวนการผลิตยาเองก็ตามกระบวนการผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับจะสามารถผ่านมาตรฐานได้นะครับตกลงกันตั้งแต่ต้นเลยว่าต้องการข้อมูลอะไรบ้างนะครับต้องการผลทดสอบอะไรบ้างและขั้นตอนเป็นอย่างไรนะครับก็คาดว่าในอนาคตอันใกล้นะครับกระบวนการในการที่จะขึ้นทะเบียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแพทย์หรือยาเนี่ยน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
งานชิ้นนี้มันสำคัญก็เพราะเรามีนักวิจัยที่เก่งนะครับ
ตอนที่โควิดรอบแบบระบาดแรกๆเลยอะครับ ตอนนั้นน่ะเราไม่สามารถสั่งยาออกมาจากต่างประเทศได้เลย เพราะทุกประเทศอะเขาเก็บไว้ดังนั้นเราต้องต้องมีศักยภาพในด้านการทำ เอ พี ไอ หรือสารออกฤทธิ์ทางเภสัชกรรมเนี่ยครับ เราก็เลย เริ่มโครงการขึ้นมาภายในครึ่งปีเนี่ยแล้วเราก็พยายามสังเคราะห์ตัว Favipiravir โดยที่วิธีการสังเคราะห์เนี่ยเราก็พัฒนาปรับปรุงให้มันเข้ากับวัตถุดิบที่เรามีนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีของประเทศเรา เอาเป็นว่าตอนนี้คือเราสามารถทำได้ competitive กับเขานะครับผมผมคิดว่าฟาวิน่าจะเป็นจุดเริ่มจุดหนึ่งของอุตสาหกรรมยา ปกติแล้วเนี่ยเรานำเข้า เอ พี ไอ ออกมาเนาะแล้วก็ออกมาทำเป็นเม็ดซึ่งมันเป็นปลายน้ำมากๆเลยทำการทำ เอ พี ไอ เนี่ยมันคือกลางน้ำนะครับว่าเราสามารถผลิต เอ พี ไอ ได้เอง แต่ถ้าไปมองถึงในอนาคตอีกเนี่ยก็คือจากต้นน้ำเนี่ยคือนอกจากผลิตในประเทศไทยเราอยากให้คิดได้ด้วยคนไทย ดังนั้นก็คืออาจจะเป็นอนาคตว่าเป็นยาใหม่ขึ้นมา แต่ว่าน่าจะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะพยายามทำเทคโนโลยีของประเทศให้ได้ครับ